มีปัญหาเรื่องการแข็งตัวเลยตัดสินใจมาทำ Shockwave ที่นี่ครับ search ดูครับเขาบอกว่า Shockwave มันจะช่วยเรื่องการแข็งตัวทำให้แข็งตัวดีขึ้น การบริการของที่นี่ดีนะครับ ตั้งแต่เดินเข้ามาข้างในเลย พนักงานก็พูดจาสุภาพเรียบร้อยดี ผู้เชี่ยวชาญก็อธิบายว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างทำยังไงเป็นแบบไหนความรู้สึกได้ผลเป็นแบบไหนครับ ก็ต้องมาลองทำดูครับเพื่อความมั่นใจ ก็รู้สึกมั่นใจเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมครับ หลังจากที่ทำไปครั้งแรก ก็รู้สึกแข็งตัวได้นานขึ้นดีขึ้นสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำก็อาทิตย์ละสองรอบ หรือหลังจากทำไปแล้วก็เดือนละรอบก็ได้ ไม่ต้องลังเลที่จะมาทำเลยครับ เพราะว่ามันดีมันมันเห็นผลจริงๆ ก็คือไม่เจ็บเลยไม่ต้องผ่าตัดด้วย ไม่ต้องพักฟื้น หลังจากทำก็คือใช้งานได้เลย เพิ่มความมั่นใจให้เราด้วยครับ